สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์ ลูกหลานของท่านนะครับหรือนักศึกษาที่ จบม สาม หรือจบม หก ที่ตกค้างอยู่หรือไปเรียนม สี่ หรือเรียนวิทยาลัยอื่นแล้วไม่ได้ความรู้นะครับ นะครับก็ มาเรียนที่วิทยาลัยของเรา วิทยาลัยของเราเนี่ยจะรับสมัคร ภาคเรียนที่สองด้วยนะครับ ภาคเรียนแรกเนี่ยไม่ทันแล้วภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับจะสามารถ สมัครได้จนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับ ทำไมต้องมาเรียนที่เราครับ ที่เราเนี่ยจะเรียนไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ที่เราจะเรียนอันที่หนึ่งมากกว่าหลักสูตร อันที่สองวิชาสามัญเนี่ยเราจะสอนออนไลน์ตามหลักสูตรเลยมีการสอบตามหลักสูตร ปกติ แต่วิชาช่างเนี่ยเราจะปฏิบัติสี่วันนะครับทฤษฎีวันเดียวเพราะฉะนั้นเด็กที่เรียนปีหนึ่งกับเราไม่ว่าระดับปวชหรือจะปวสก็ตาม จะมีความเชี่ยวชาญมากแล้วพอขึ้นปีสองก็จะไปอยู่ทวิภาคีกับบริษัทชั้นนำ ในประเทศไทยหลายบริษัทนะครับซึ่งเรามีความ มีมีความร่วมมือกับ สมาคมทุกสมาคมเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะตกงานของเราเนี่ยเป็นศูนย์เลยถ้าไม่เกเรเพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีลูกหลานนะครับนะครับที่จบม สาม แล้วยังตกค้างอยู่หรือไปเรียนม สี่ แล้วปวดหัวนะครับไปเรียนแต่ยกกำลังสองกำลังสาม square root คำเป็นคำตายคำสมาส future tense อะไรต่างๆพวกนี้ หันมาเรียนที่เรานะครับ ในภาคเรียนที่สองนะครับแล้วก็หรือไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วนะครับก็ดูแล้วไม่มีอนาคตก็มาเรียนระดับปวสกับเราพอจบปวสปั๊บเราก็สามารถที่จะเรียนต่อปริญญาตรีได้นะครับ แต่ถ้าเราไปเรียนมหาวิทยาลัยพออยู่ปีสองปั๊บพอขึ้นปีสามออกกลางคันก็ไม่ได้วุฒิอะไรเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยความต้องการ ทางด้านช่างฝีมือในสาขาวิชาชีพมากมายนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับมี บริษัทห้างร้านสมาคมทุกสมาคมเลยมาขอเด็กเราจนเราส่งเด็กไม่พอกับความต้องการ เพราะว่าอะไรครับเพราะเด็กเราที่ไปอยู่กับเขาเนี่ย นะครับ เป็นเด็กที่มีความรู้ เราถึงจะส่งไป เด็กไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเราจะไม่ ส่งไปฝึกงานทวิภาคีกับบริษัทต่างๆเหล่านี้ ก็คือวิทยาลัยจะมี หลักอยู่ห้าอย่างคือห้ามอนะครับ ต้องมีความรู้ก่อน พอมีความรู้ถึงมีงานนะครับ แล้วก็มีเงิน มีโปรเจกต์ แล้วถึงมีวุฒิ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่เราได้เปรียบกับคนอื่น แล้วยังเรายังร่วมมือกับต่างประเทศด้วย ไม่ว่าจีน ญี่ปุ่น เกาหลี แม้กระทั่งเยอรมันเนาะ แล้วในอาเซียนเราก็ร่วมมือกันหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยจะมีโอกาสไปทำงานต่างประเทศก็มีมากกว่าวิทยาลัยอื่นๆ เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับว่าเรียนที่นี่เหมือนเรียนที่เยอรมัน เพราะว่าเรา สอนอยู่ สี่อย่างนะ ในวิชาชีพก็คือ Safety ความปลอดภัย Standard มาตรฐานที่มีอยู่ของอุตสาหกรรม ทุกสาขาวิชา Skill หรือทักษะนะ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ให้เด็กตกนะครับ ทำไม่ได้เราจะสอนซ้ำๆจนกว่าเขาจะทำได้ อันสุดท้ายคือแอปพลิเคชันหรือการใช้งาน ถ้าไม่รู้ที่ใช้งานที่นี่ไม่สอนนะครับ ฝากไว้เลยครับ ท่านผู้ปกครองหรือนักศึกษาสนใจก็ไม่ว่าจบมสามแล้วก็มาเรียนต่อระดับปวชหรือกำลังเรียนมสี่อยู่หรือมห้าอยู่ก็สามารถย้ายมาได้นะครับหรือกำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้วก็เรียนแล้วดูแล้วไม่ไม่ไม่ ดูแล้วไม่มีอนาคตก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเรียนระดับปวสกับเราได้ประการสำคัญนะครับถ้าท่านใดเจอเด็กที่ยากไร้เด็กไม่มีทุนเรียนนะครับคือพูดง่ายๆพ่อแม่ยากจนแล้วก็อยากเรียนหนังสือเนี่ยวิไลมีกองทุนนะครับช่วยเหลือเด็กเหล่านี้แต่เด็กเหล่านี้ต้องมาช่วยงานวิไลด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะ ได้มีอนาคตต่อไปไม่ว่าจบมสามมาแล้วแล้วก็มาเรียนปวชกับเราหรือจบมหกแล้วก็ไม่มีทุนเรียนในมหาวิทยาลัยก็มาเรียนวิชาชีพกับเรามีอนาคตแน่นอนเราก็มาช่วยงานวิไลเราก็จะให้ทุนการศึกษากับเด็กเหล่านี้เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับเจอเด็กยากจนยากไร้ที่ไหนทั่วประเทศส่งมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี สนใจก็ติดต่อฝ่ายแนะแนวท่านอาจารย์รัตนานะครับขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบพระคุณครับ